ประวัติติดยาไม่มีประวัติติดตืดโชคโชนแนะนำตัวเลยครับ
ครับ ครับผมยูโรนะครับจักรพัฒน์แซ่ลีครับเป็น duelist ของทีมประวัติติดยาไม่มีประวัติติดตีดโชคโชนครับ
ครับ โอเคครับแล้วพี่ขอถามก่อนว่าทำไมแบบเราถึงแบบเก่งกว่าทีมอื่นแบบทำไมเราถึงเทพแบบเทพซ่ากว่าทีมอื่นอ่ะ
อ๋อผมมี3คนที่เคยขึ้นถึง Radiant นะครับ
Top Five หรือเปล่าครับทีมนี้
อะไรนะ ครับ
Top Five แอคคิแล้ว Top Five แอคคิแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับพี่ ใช่เคย
อ๋อ
ขึ้นตอนที่เขายังขึ้นกันมาไม่ถึงอะครับแล้วพอเขาขึ้นกันมาแล้วก็ร่วงนะครับพี่ตอนที่มันตอนแรกที่เปิดมาแรกๆแล้ว คนที่แรงเก่าๆเขาสูงๆแล้วครับไปตัดกันก่อนนะครับแล้วคนที่พวกแพทก็เลยได้ขึ้นนะครับพี่ ตอนนู้นเลยครับ
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่ Radiant อะนะก็ถือว่าเคยอยู่โอเค
ใช่ครับ
แล้วเราแบบมีอะไรจะฝากถึงทีมอื่นวะแบบที่แบบที่เราจะฟัดในรอบหน้าเนี่ย
ก็ได้หมดนะครับพี่ใครก็ได้ครับอยากลองครับ
อ่าต้องอย่างนี้น้องจากทีม WASD ครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวครับผม
ครับผมชื่อเล่นชื่อจอมครับ ชื่อในเกมชื่อ Slash คันเล่นตำแหน่ง duelist ให้กับทีมครับผม
ครับ แล้ว ทีมเราเนี่ยส่วนใหญ่ฝึกกันแบบไหนครับ
ไม่ครับไม่ได้ซ้อม
ไม่ซ้อมเลยใช่ไหมครับก็คือแบบเล่นแรงปกติ
ครับ มันเวลามันไม่ได้ว่างตรงกันครับผม
อ๋อก็เลยเราก็เลยไม่ได้ซ้อมแล้วตอนนี้เราอยู่แรงอะไรครับ
อยู่ rank Imm ครับ Immortal
แล้วเรามีอะไรจะฝากถึงทีมอื่นที่เราจะเจอในรอบหน้าไหมครับ
ก็เบาๆให้หน่อยครับ ทีมผมไม่ค่อยเก่ง
อืมใช่เปล่านี่ขนาดไม่เก่งนะเนี่ย
จริงจริง
โอ้อยู่อิมลองไม่เก่งนะ
เป็นแบกนั่นแหละ
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
BD Sport Blue นะครับก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อในเกมชื่อพิกเซลนะครับ มาจากบดินทร์ครับ
แล้วทีมเราอยู่แรงอะไรกันครับเนี่ย
ก็ มี Diamond สองคนครับสามคนแล้วก็ Plat สามหนึ่งคน Plat หนึ่งอีกหนึ่งคน
แล้วทีมเรามีการฝึกฝนยังไงบ้างครับ
ก็ไปฝึก comp ต่างๆครับ แบบใน rank อย่างนี้
อืมแล้วคิดว่าทีมเราแบบทำเก่งกว่าทีมอื่นยังไงบ้าง
ก็ทุกเรื่องครับ
อ่าโอเคแล้วเรามีอะไรจะฝากถึงทีมที่เราเจอรอบต่อไปไหมหรือแบบเราเข้ารอบชิงอยู่แล้วแบบเราฝากถึงใครไหมที่แบบเราอยากจะฝากแบบอยากเจอทีมไหนอะไรก็ว่าไป
อยากขอเม็ดเดียวอะครับ
อ่าอย่าโดนมันแถบว่างั้น
ผมนายอภิรักษ์อินทนินครับ อยู่โรงเรียนบดินทร์เดชาศึกษาเสนี2นะครับ อายุ 16 ครับ ก็เป็น หัวหน้าทีมของแกงหกนะครับ
โอเคครับแล้ว คิดว่าทำไมทีมเราถึงเก่งกว่าทีมอื่นอ่ะแบบทำไมถึงเทพกว่า
เล่นด้วยกันมานานนะครับ เล่นมาตั้งแต่ม.1ตั้งแต่รู้จักกันเลยครับเล่นมา4-5
อืม
ปีครับ เล่นเกมมาด้วยกันหลายคนเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรฝากถึงทีมที่เราจะเจอป่ะครับ
ไม่มีครับ อยากฝากว่าผมอยากฝากบอกว่าฝาก
อ่ะ
สวัสดีรุ่นพี่โรงเรียนผมทีมที่ผมเจอทีมต่อไปมีรุ่นพี่โรงเรียนผมอยู่คนหนึ่งครับฝากสวัสดีครับด้วยครับ
อ๋อ
ผมออกัสจากทีมแองเกิล
พี่มีคำถามก็คือทำไมเราถึงเก่งกว่าทีมอื่นครับแบบเรื่องการฝึกไหมหรือว่าแบบเราเล่นด้วยกันมานานหรือว่าไงครับ
ใช่ครับ อย่างแรกคือเราเล่นด้วยกันมานานแล้วครับ แบบความ เราเล่นด้วยกันมาเยอะครับ แบบทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้มีส่วนมากเลยครับในการชนะทีมอื่น
อืมแล้วมีอะไรจะฝากถึงทีมที่จะเจอในรอบหน้าไหมครับ
อ่า อืม ผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ เขาจะได้ไม่ต้องผิดหวังเวลาเจอผม
โอ้โหก็คือแบบเราจะใส่สุดเลยว่างั้น
KRX จากทีมซาวาจี้ครับ
โอเค อ่าทำไมทีมเราถึงแบบเก่งกว่าทีมอื่นอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะกดแรงด้วยกันบ่อยแล้วสนิทกันเลยทำให้ตอนเล่นมันพูดคุยกันง่ายครับ
อ๋อแล้วเรามีอะไรจะฝากถึงทีมอื่นไหมครับแบบทีมที่จะเจอ
ก็ระวังซาวาจี้ไว้ดีๆแล้วกัน
อ่าฮ่า
ก็ผมก็ตำแหน่งแชมป์ผมขอแล้วกันนะทัวร์เนี้ย
อ่าตอนไหนแล้วผมขอแล้ว
ชื่อในเกมชื่อซิโอเน่ครับ มาจากทีมสเกิร์ตครับ
โอเคครับ ทีมเราอยู่แรงอะไรครับตอนนี้
Radiant ทุกสี่คนครับ
อ๋อแล้วเรามีแบบ
แล้วก็ Immortal หนึ่งคน
อ๋อ Immortal หนึ่งคน Radiant สี่แล้วคิดว่าทีมเราเนี่ยแบบ
ครับ
เราเก่งกว่าทีมอื่นยังไง
เก่งเรื่องการโยนครับ โยนเกมเก่ง
โยน อ๋อโยนเกมไม่ได้โยน skill ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วแบบมีอะไรจะฝากถึงทีมที่จะเจอในรอบหน้าไหมครับ
ก็ถ้าเล่นมั่วๆก็รับมือให้ดีครับ
อ่า โอเคขอบคุณมากครับ